สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ชื่นพี่ชื่นต้องขอโทษน้องๆ มีน้องหลายคนนะที่พี่ชื่นพี่ชื่นเป็นคนบอกเองว่าพี่ชื่นจะทำพะแนงกุ้งใช่ไหมคะ และตอนนี้ ก็เลยเอา เอาไอ้ กุ้งไปใส่ช่องฟิตแล้วก็พี่ชื่นซื้อกุ้งแช่แข็งมาใช่ไหมต้องขอโทษดูเนี่ยให้น้องๆดู กุ้งแช่แข็งพอเขาละลายน้ำแข็งเสร็จแล้ว <laughs> ก็เหลือตัวแค่นี้นะคะ นี่พี่ชื่นก็คิดว่าเอ๊ะพะแนงกุ้งมันจะไม่เหมาะแล้วมั้งขออนุญาตจับนะคะเนี่ย มันจะแบบมันเล็กเกินอ่ะมันเป็น <laughs> นี่พี่ชื่นก็เลยจะขอพี่ชื่นต้องขอโทษด้วยนะคะ <laughs> เรื่องพะแนงกุ้งตอนนี้จะกลายมาเป็น ผัดผัดพริกแกงนะแต่ว่าพี่ชื่นจะใส่น้ำหน่อยหนึ่งก็เหมือนเราแกงอะแต่อาจจะแต่จะเป็นน้ำขลุกขลิกนะคะพี่ชื่นต้องขอโทษน้องๆด้วยนะคะเรื่องพะแนงกุ้ง แต่ก็กุ้งเหมือนกันกลายมาเป็นแกงเลยนี่ค่ะมีกุ้งอันนี้พี่ชื่นบีบน้ำออกจนหมดเลยนะคะเนี่ย บีบน้ำออกจนแห้งเลยค่ะเนี่ย นี่ค่ะ แล้วก็จะมีพี่ชื่นจะผัดใส่ เรียกว่าผัดพริกแกงแล้วมีน้ำหน่อยก็ได้นะใส่หน่อไม้ก็อันนี้หน่อไม้บนต้นไอ้ที่กอของพี่ชื่นเองนะคะของพี่ชื่นยังเก็บไว้อยู่นะคะพี่ชื่นต้มแล้วก็เอาแช่น้ำไว้แล้วก็เอาใส่ในตู้เย็นไว้นะคะเขาก็ยังทานอร่อยค่ะสีก็ยังสวยเหมือนเดิมค่ะ และต่อไปก็จะมีนี่ค่ะ อุปกรณ์มันก็จะเป็นนี่ค่ะก็มีพริกชี้ฟ้านะคะสีแดงพริกไทยอ่อนกระชายแล้วก็ใบมะกรูดพี่ชื่นจะผัดแบบยังไงนะ จะเหมือนผัดฉ่าก็เหมือนแต่อันนี้มันจะเป็นแกงค่ะ พี่ชื่นขำว่ากุ้งแปลงร่างเดี๋ยวพี่ชื่นผัดพริกแกงเลยนะคะขออนุญาตนะคะเอ๊ะพี่ชื่นลืมแนะนำอะไรเปล่าไม่ลืมแล้วเนาะ อันนี้ก็จะเป็นพริกแกงที่พี่ชื่นผัดไปสักสักครู่หนึ่งแล้วนะคะ พี่ชื่นจะใส่น้ำมันลงไปหน่อยนะเพื่อเพื่อว่าให้เขาสีสวยขึ้นนะคะ ให้เขาสีสวยขึ้น จาก จากแกงจากพะแนงกุ้งกลายมาเป็นแบบนี้ไปเลยพี่ชื่นต้องขอโทษด้วยนะคะเอาไว้โอกาสหน้าเนาะเดี๋ยวพี่ชื่น ซื้อกุ้งตัวใหญ่ๆเอามาเราเอามาก็ไม่ใหญ่ก็เอามาสัก ประมาณสักสิบตัวครึ่งโลอะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวพี่ชื่นเอามาแกะเองเนาะซื้อ <laughs> นี่ค่ะ เพื่อนๆเขาอย่างผัดพริกแกงเนี่ยถ้าอย่างถ้าอยากให้ว่าเออน้ำพริกแกงเขาต้องแดงต้องเงาหน่อยนะก็เอาไปผัดกับน้ำมันก่อนค่ะน้ำมันพืชเนี่ย ผัดจนได้เลยนะแล้วก็จนหอมเลยก็จะใส่ตัดน้ำตาลไปนิดนึงใส่เกลือไปหน่อยนึงนะคะแล้วเราก็ผัด ผัดจนเขาหอมมันเนี่ยจน จนกลิ่นเครื่องแกง หายไปอ่ะนึกออกไหม คือเราจะไม่ให้เขา พริกแกงเนี่ยมันจะต้องผัดให้แบบ ให้ ให้พริกแกงอ่ะตัวพริกแกงหอม ให้เขา หมดเรื่องอะไรล่ะ หมดเรื่องกลิ่นอะ ให้เขาหมดเรื่องกลิ่นฉุนของเครื่องเทศไปใช่ไหมคะ อันนี้พริกแกงพี่ชื่นซื้อพริกแกงนะคะ แล้วพี่ชื่นก็ใส่ไอ้นั่นเติมน้ำนิดนึง ใส่อะไรนะ ใส่กะปิลงไปหน่อยหนึ่งเพื่อให้เขารสชาติเขาหอมขึ้นนะคะ โอ้โห ขอโทษด้วยนะคะ เรื่องกุ้ง เดี๋ยวเอาใหม่เนาะ พี่ชื่นไม่ลืมนะ พะแนง พะแนงกุ้งเนาะ เดี๋ยวพี่ชื่นทำให้ดูนะคะ <laughs> พี่ชื่นก็ไม่เคยซื้อกุ้งแบบนี้มากินนะ กุ้งแช่แข็งนะ พี่ชื่นก็เอ๊ะมันสะดวกดีเนาะว่างี้ แต่ที่ร้านที่พี่ชื่นซื้อนี่ก็เขาไม่มีขนาดเดียว ขนาดเดียวด้วยนะคะ คือเขาก็ไม่ได้บอกว่ามันยังไงนะ แต่ตอนที่มันแข็งอยู่ตัวมันใหญ่มากเลยนะ ก็ ราคาเท่าไหร่นะ มันเท่าไหร่ สามขีดได้ไงเนี่ย มันเป็นแข็ง นี่ค่ะ เราก็จะผัดพริกแกงให้เขาได้แบบนี้เลยนะคะเนี่ย ผัดพริกแกงจนให้เขาได้เลย แต่เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ ระวังไฟแรง ตอนนี้พริกแกงถ้าถ้าเขาได้แล้วเขาจะส่งกลิ่นหอมเลยล่ะ กลิ่นหอมแบบ หอมขึ้นน่ะ หอมขึ้นน่ะ นี่ค่ะพี่ชื่นจะขออนุญาตแล้วพี่ชื่นจะใส่นี้ไปเลยนะคะ เนี่ย พี่ชื่นจะใส่นี้ไปเลยนะคะเนี่ย เครื่องแกงไปเลยค่ะ แต่ก็จะ <laughs> พี่ชื่นก็จะทำแบบว่า ผัดเหมือนเหมือนผัดชาน่ะ โอ้พริกไทยอันนี้หลงอยู่ต้องขอโทษด้วยนะคะพี่ชื่นแกะไม่หมด แต่พริกไทยนี่สมควรที่จะเอาเอาเป็นเม็ดนะคะ อย่าไปเอาเป็นเครือ เพราะว่าเป็นเครือมันจะมันจะยังไงอ่ะ มันจะไม่น่ากิน เราจะกินลำบากใช่ไหมคะ แต่เมื่อกี้นี่มัน <laughs> มันหลงไป ขอโทษด้วยค่ะ เดี๋ยวพี่ชื่นจะขออนุญาตตัดน้ำตาลไปอีกหน่อยนะคะ พี่ชื่นจะไม่ใส่ชูรสนะคะ เราอยากให้เขาได้รสชาติดั้งเดิมเขานี่นะ หรือใครจะใส่เป็นน้ำตาลปี๊บก็ได้นะคะ เราก็จะผัดให้เครื่องเขาเนี่ยหอม แล้วพี่ชื่นจะขออนุญาตใส่นี้ไปเลยนะคะ หน่อไม้ค่ะ หน่อไม้หรือว่าถ้าเพื่อนๆจะใส่อะไรนะ ใส่เป็นมะเขือหรืออะไรก็ได้นะคะ เนี่ยพี่ชื่นจะก็จะ ให้เขาอารมณ์ประมาณนี้ก็แต่ส่วนกุ้งนี่พี่ชื่นจะใส่ที่หลังนะคะ เพราะว่า กุ้งเนี่ย ถ้ากุ้งถ้าถ้าเราผัดนานเกิน โอ้โหพริกแกงกระเด็นเต็มเลย ขอโทษด้วยนะคะเนี่ย นานๆพี่ชื่นจะปล่อยฝีมือแบบนี้สักที สำหรับถ้าใครไม่ใช้กุ้งจะใช้เป็นลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นไก่ หรือว่า หมูบดหมูเด้งหรืออะไร ซี่โครงหมูก็ได้นะคะ ซี่โครงหมูก็อร่อยนะ แต่ว่าถ้าซี่โครงหมูพี่ชื่นอยากให้ให้ต้องเอาซี่โครงหมูเนี่ยไปตุ๋นก่อนนะคะ ตุ๋นให้มันนุ่มอ่ะนึกออกไหม ตุ๋นให้มันนุ่มให้มันให้มันทานง่ายอ่ะ ให้มันทานง่ายขึ้นนะคะ <laughs> จากพะแนงกุ้งกลายมาเป็น <laughs> นี่จ้ะ อย่างนี้ก็น่ากินเนาะเนี่ยเนาะ อย่าเพิ่งน้อยใจพี่ชื่นเลยนะคะพี่ชื่นต้องขอโทษด้วย กุ้งทรยศพี่ชื่นไปแล้ว กุ้งไข่กินหน้าพี่ชื่นไปแล้ว เนี่ยอย่างนี้ก็น่ากินนะคะ มันจะเหมือนผัดฉ่าก็จะเหมือนจะ น่ากินแล้วน่ากินแล้ว เดี๋ยวพี่ชื่นก็จะเคี่ยวไปสักแป๊บนึง ให้เขาซึมไป แต่อันนี้จะจะไม่มีไอ้นั้นมากนะคะ จะไม่มีอะไรนะ จะไม่มีน้ำมากค่ะ เดี๋ยวพี่พี่ชื่นจะเร่งไฟนะคะ พี่ชื่นเร่งไฟเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วพี่ชื่นก็จะใส่นี่ลงไปเลยค่ะนางเอกของเรื่อง <laughs> หอมหน่อยนะนางเอกเขาอะขอโทษด้วยนะคะ พี่ชื่นขออนุญาตใช้มือค่ะ บีบเพื่อนๆก็ต้องบีบน้ำให้แห้งเลยนะคะ บีบบีบน้ำให้แห้งเลยค่ะกุ้งอ่ะ นี่ค่ะ โอ้โห เยอะอีกแล้ว พี่ชื่นทำเยอะอีกแล้วนะคะ ก็แบบไม่ไม่ต้องกลัวว่ากุ้งจะไม่สุกค่ะ อันนี้มันเป็นกุ้งเหมือนกับว่ามัน มันอยู่ในการแช่แข็งจนเหมือนกับว่าเหมือนจะเหมือนจะสุกไปแล้วค่ะ นี่ค่ะ พี่ชื่นจะพอแล้วนะคะ พอพอเราว่าพริกแกงทั่วถึงกับกุ้งแล้วพี่ชื่นก็จะพอเลยค่ะ เดี๋ยวก็จะเหนียวนะคะ แต่รับรองว่าสุกค่ะกว่าเขาจะได้เย็นมั่งอะไรมั่งมันก็จะ มันก็จะพอดีนะคะ เพื่อนๆต้องระวังด้วยนะคะ ว่าระวังกุ้งเหนียว ถ้ากุ้งเหนียวแล้วก็ หมดอารมณ์เลยนะ ถ้าเหนียวแล้วหมดอารมณ์เลยนะกุ้ง เดี๋ยวให้กุ้งเหนียวเป็นใช้ได้ นะคะ กว่าเราจะกินกว่าเราจะอะไรเขาก็จะพอดี ที่พี่ชื่นเอาหัวกะทิราดเนี่ยคือต้องการให้เขา ให้เขานวลขึ้นมาหน่อยหนึ่งนึกออกไหม ให้เขานวลขึ้นมาหน่อยหนึ่งความร้อนจากเตาจากในพริกแกงที่เราผัดนี่มันก็จะทำให้มัน มันพอดีกับเครื่องเขาที่เราใส่ไปใช่ไหมคะ โอ้โหเยอะเลยเนี่ยแล้วพี่ชื่นทำไงดีเนี่ย พี่ชื่นเอาจานมาไม่พออีกแล้ว พี่ชื่นต้องอ้าวลืมแล้ว ลืมแล้วพี่ชื่นลืมใบโหระพาเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ใบโหระพาก็พี่ชื่นเอาไปแช่ไว้ในกับกุ้งแช่กุ้งพอกุ้งทำเสร็จพี่ชื่นเอาใส่ช่องตู้เย็นไว้เลยนะคะเนี่ย แบบกลัวเขาจะกลิ่นไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่ชื่นขออนุญาตใส่โหระพา <laughs> ที่หลังนะคะนี่ค่ะ ลืมโหระพาลืมของดีซะแล้ว เอานี่กบไปอีกหน่อยนึง โอ้โหน่ากินมากเลยนะคะ ไม่โกรธกันเนาะจากพะแนงกุ้งกลายมาเป็นผัด ผัดพริกแกง แต่ว่าจะเรียกจะเรียกว่าแกงก็ไม่ได้นะเพราะว่ามันน้ำมันจะน้อยไปหน่อยนะคะแต่ว่าต้องแบบนี้นะคะถึงจะน่ากินดีเนาะเนี่ย ก็น่ากินแล้ว อย่าโกรธกันนะเรื่องพะแนงกุ้งเดี๋ยวพี่ชื่นไปซื้อกุ้งที่ นั่นแล้วก็มาทำให้ดูให้ดูใหม่เนาะ เดี๋ยวพี่ชื่นขออนุญาต เปลี่ยนชามกระทันหันอีกแล้วเนี่ยอืม ต้องใช้อันนี้แล้วชามอันนี้แล้ว เอ๊ะแต่พี่ชื่นใช้อีกชามหนึ่งมันจะนั่นยังไงนะ เอาเอามาแล้วก็ใช้ไปเนาะ พี่ชื่นขออนุญาตเทเลยนะคะ โอ้ อันนี้ก็นี่ก็พอดีอีกอะ ป๊าด อะไรจะขนาดนั้น ไม่ไม่คิดว่าจะพอดีนะ ดูสิเนี่ย โอ้ย พอดีอีกแล้วพอดีอีกแล้ว โทษนะคะ พี่ชื่น โอ้โหเนี่ย ดูดิกุ้งเป็นกุ้ง กุ้งเป็นกุ้งเลย แกงกระเด็นเต็มเลยนะเนี่ย นี่ค่ะ กุ้งเป็นกุ้งเลยเนาะดูน่ากินซะด้วยสิ ผัดกุ้งผัดพริกแกงไส่หน่อไม้ แล้วทำไงดีมันเครื่องมันเยอะจังเลยเนี่ยพี่ชื่นจะละไหนไม่ถูกอ่ะเนี่ย กุ้งผัดพริกแกง โทษนะคะเดี๋ยวพี่ชื่นขอ แต่งหน้าแต่งตาก็แป๊บหนึ่งเนาะ อันนี้เป็นไอ้พนันนะคะเป็น เป็นอะไรอ่ะ เป็น เป็นใบพริก ใบพริกทานได้นะคะของในนี้จะทานได้หมดเลยนะคะพี่ชื่นไอเอามาเพื่อว่าจะแต่งจานให้เขาดูสวยสดงดงามเฉยๆนะคะ จะกินได้หมดเลยนะคะใบพริก ใบพริกเนี่ยสุดยอดอยู่แล้วอร่อยอยู่แล้วล่ะเนาะ นี่ค่ะ ค่ะอีกเมนูนะคะอีกอีกเมนูหนึ่งนะคะพี่ชื่นขอฝากไว้ด้วยเนาะไม่รู้จะทำอะไรกินดีไปดูบ้านพี่ชื่นสิพี่ชื่นทำอะไรให้เรากินดีเนาะวันเนี้ย อาหารพี่ชื่นก็มีแต่เย้ายวนใจทั้งนั้นเลยไม่อ้วนไม่กลัวอ้วนแล้ว พี่ชื่นทำหนูทานได้หมดเลยนี่ค่ะอีกเมนูหนึ่งเนาะเนาะพี่ชื่นก็ลิ้นรัวแล้วเนี่ยหอมอ่ะ นี่ค่ะ พี่ชื่นขอฝากไว้ด้วยนะคะ กุ้งผัดพริกแกงไส่หน่อไม้ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะทานให้อร่อยเลยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์พี่ชื่นด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ